สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Soul eyes demon นะครับคือจากครั้งที่แล้วเนาะ ที่ผมได้เล่นโหมดฝันร้ายไปเนาะ ครั้งที่แล้วที่หมายถึงผมเล่นปัญหา2เท่านะครับแบบฝันร้ายซึ่งผมได้รับไปเรียบร้อยแต่ตัวอัดคลิปมันดันมีปัญหาเนี่ยผมก็เลยต้องมาเปลี่ยนไปใช้แอปใหม่ดูมันอาจจะได้ผลซึ่งครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูอีกครั้งมันทรมานมาก และผมก็ได้ซื้อตัวละครใหม่มานะครับ โฮโฮโฮสวัสดีทุกคนนี่ลุงซานต้าเองซานต้าปลอมนะไม่ใช่ซานต้าจริง ซึ่งลุงต้องมาเก็บตามหาถุง30ถุงที่มันได้หายไปในโรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่งทั้งหมดมันมีของขวัญ ราคาถูก ซึ่งลุงต้องไปเอามาจากเจ้าผี2ตัวก็คือกระสือและชาลีอะลุงเข้าเลยนะ มันเลยคริสต์มาสมาแล้วผมก็จะทำย้อนหลังเลยครับเพราะว่าตอนแรกมันก็คริสต์มาสแต่มันดันมีปัญหา ผมก็เลยต้องมาทำซ้ำคือ หลายรอบครับมันมีปัญหาบ่อยผมก็ต้องเปลี่ยนเพราะเราจะใช้แต่อันเดิมไม่ได้เนาะเริ่มเลยครับ ลุงซานต้าต้องมาแบบ jingle bell jingle bell jingle all the way แบบนี้เลยครับคือมันก็ <coughs> อาจจะเป็นปัญหาบางส่วนนะผมว่า ยังไงก็ช่างมันเถอะครับอ่ะ มาแล้วโฮโฮโฮด่านนี้ต้องใช้สมาธิสูงนะเพราะว่าผีไวมากฝันร้ายนะครับเรดาร์ใช้ไม่ได้ และผมจะแบบเล่นแบบชีวิตเดียวนะไม่ชุบชีวิตนี่มันก็ยิ่งยากกว่าเดิมอีกครับ ความพิเศษคือวิ่งไม่มี cooldown วิ่งได้ไม่จำกัด แต่เราก็ต้องคิดให้รอบคอบตอนใช้มันนะ โอ้โหโหมีอยู่3ถุงโอ้ นี่มันอะไรหรือเห็นกระสืออยู่ไหนเล่าโอ้ไม่มีกระสือโอ้ชาลีขึ้นไปแล้วไม่ผมไม่ติดโอเคแล้วเกือบติดไปถ้าติดก็ซวยสิวอดไหวแล้วเว้ยชาลีต่อหน้าต่อตาแหม <laughs> ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลยมันอะไรอะไร อะไรกัน โอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยเจ้าชาลีแหม เห็นแล้วช่างสิ้นคิดโอ้ไม่นะนายกระสือเกือบตายอีกแล้วเราชาลีตามโอ้พระเจ้านี่มันอะไรกัน อะไรกันผมเจอแบบนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ย โอเคน้ำยา รอบนี้เป็นแดงผสมเขียวนะครับเอ้ยผมต้อง skip เพื่อเอาวิ่งแล้วนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ครับ โอเคกลับมาแล้วรอสวนผีอีกทีนะ รอผีไปทางโน้นสัก2ตัวก็จะดีเห็นไหมเจ้าหัวงอกกับผมยาวอยู่ตรงไหน ผมไม่เรียกชาลีนะ ผมเรียกหัวงอก ผมยาวก็กระสือนะครับ ศัพท์เฉพาะผมงอกกับ ผมยาว หัวยาวที่ผมเรียกโอ้ย ผมต้องกวนผีให้ถึงที่สุดเข้าใจ สุดจะยากอย่างถึง โอ้นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงคิดถึงด่านนี้หนอ ทั้งที่เล่นบ่อยๆบ่อยจริงๆ กี่รอบแล้วจำไม่ได้นะครับ กับผีสองตัวเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าตัวอัดคลิปมันมีปัญหาผมก็จะ โอม เจ้าชาลีกับกระสือจงมาเถิดกระชาลีกับกระสือจงมาเถิด จงมาหาข้าโอ้ไม่มันมาจริงๆ แล้วจะทำไงแล้วล่ะพี่เอ๋ยมันไปตรงนั้นแล้วเนอะ จะไปหาอะไรหรือ กลับมาฉันรออยู่ ฉันรอเจ้านานเหลือเกิน เจ้าเห็นข้าหรือไม่บักชาลีมาแทนเหรอนางกระสือนี่แย่จริงๆ มันบ้ามากเข้ารูปเฉย เจ้าผีงี่เง่านี้เห็นผมยาวมาแล้วหรือ นางผมยาวกับนางลีอยู่ไหนล่ะ โอ้ คือผีมันจะชะงักนะครับ ตอนมันหันกลับมา เห็นไหมครับ มันจะไม่หมุนเลยนะ มันต้องรอเวลาสักครู่นะ โอ้ไม่นางกระสือเห็นแล้วหนอนางผมยาว โอ้นางหัวงอกอยู่ที่ไหน อุ้ยลุงซานต้าไม่ถนัดพูดแบบกรแบบนี้เลยนะ นางหัวงอกไม่ <laughs> นางหัวงอกนางชาลีโอ้ผมเรียกชาลีแบบเป็นผู้หญิงเลยนี่ โอ้โหลุงว่าจะหัวงอกนี่มันแปลกๆนะ แปลกจริงๆ ดังนั้น อยู่ไหนหรือพี่เอ๋ย พี่เอ๋ยเจ้าอยู่ไหนเอ๋ยเจ้าผีไหนเอ๋ยไปอยู่ไหนเล่า มาสิฉันรอตั้งนานจะเห็นแค่หัวงอกมาแค่ตัวเดียว เฮ้ย เจ้าผีงี่เง่ามันอยู่ตรงไหนหรือนี่ เราเห็นแต่เจ้าหัวงอกไปมันเข้ารูปผ่านเราใกล้ตายเลย อย่าไปใกล้มันนะครับเฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละครเพลงแล้ว อันนี้ผิดเรื่องแล้ว โอเค ผมมากลับมาปกติดีกว่า กินมันแก้ว กินมันแก้ว กินแล้วตดใส่แมว เฮ้ย ไม่ใช่ Jingle bell jingle bell jingle on นะเว้ยโอ้โหโหนี่เราเล่นลุงซานต้าอยู่นะ ไม่ใช่คนบ้า แต่สักหน่อยก็คงจะบ้าแหละครับ <coughs> บ้าพวกผมนี่แหละโอ้ยตึ๊ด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 อ๋อนั่นไงนางชาลีกับนางสือ ขึ้นวิ่งก็วิ่ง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 ให้ไวที่สุดว้าชาลีมา วิ่ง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 เพื่อหนีวิ่งอ๋อ ทุกอย่างปกติแล้ว เขียวผสมแดงนะครับ ตรงนี้ขอเก็บไว้เพื่อสันติของเราเถิด โอ้ไม่วิ่งหมดแล้ว ต้องดูโฆษณาอีกรอบนะครับ skip ครับ โอเคกลับมาแล้วเห็นนางสือเห็นไหมครับ นางลีอยู่ไหนล่ะ ผมว่ามันจะต้องมา โอ้ไม่ผมไม่ งั้นรีบวิ่งไปดีกว่า ปลอดภัยแล้วค่อยพูดดีกว่าไหม ตัวพี่เอ๋ย เฮ้ยทำไมขึ้นวิ่งแล้วโอ้ก็ว่าอยู่มันขึ้นวิ่งอะไรทั้งสือทั้ง นางสือนางชาลีมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว โอ้ไม่แดงเขียวผสมแดงผมต้องมาห้องนี้ใช่ไหม ถ้าผีมาก็ ไม่เป็นไรครับ เอาอายก็ได้พี่เอ๋ยผมลายไม่อยากได้อายพี่เอ๋ยทำไมต้องอยากได้เราแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ มันสำคัญ เอาอายก็ได้พี่เอ๋ย เขียวผสมแดงสิไม่ใช่แดงผสมเขียวผมจำสูตรน้ำยาผิด ดังนั้นรอน้ำยาหมดฤทธิ์กับดูวิ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะ skip นะครับ skip skip บ่อยด้วย กี่รอบแล้วนะเนี่ย โอเคกลับมาแล้ว โอ้ไม่หนอทำไมวิ่ง เจ้านี่แหม โอ้ยขอบคุณครับ มือไปโดนเก้าอี้พอดี โชคดีแล้วเราแหม แดงผสมเขียว คงทางสะดวกแล้วล่ะ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่เอ้ยเกือบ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  จุ๊บกันจริงเต็มเต็มเลย มันไม่ได้จุ๊บนะครับ มันจะกัดเรานี่แหละ ไปตรงไหน โอเค อุ้ย ติด เว้ย เกือบเว้ย เกือบ มันไปตรงนั้น กระสือก็มาอีก โอ้ย นี่พวกเองจะไม่ปล่อยให้ข้าเดินบ้างเหรอ ฮะ ปล่อยให้ผมเดินบ้างเถอะครับ ผมทำอะไรผิด ผมแค่มาขอถุงคืน โอ้ ลุงงอกอยู่ตรงนั้น ได้สักที อุ้ย อุ้ย อีกแล้ว นี่ทำให้ผมเปลืองวิ่งไม่ได้เลยนะนางกระสือ เฮ้ย เดี๋ยว 3หมดนะครับ skip ครับไอ้ไม่ชอบเลยแบบนี้ ครับ ลืม โอเคครับ ไปตรงนี้เลย ไปตรงนี้เลย โอ้ย ดีนะ ผมได้วิ่งทันพอดี ถ้าไม่มีวิ่งนี่แย่เลยนะครับ พูดคำเดียวว่าแย่ แย่ แย่ เอ้ย มันคนละชั้นแย่แล้ว อันนี้ โอเค เราเก็บแล้วนะ อันนี้ก็ auto เก็บแบบอัตโนมัตินะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะ ตื่นไปปุ๊บเราสิ้นฤทธิ์ เราไม่ต่างอะไรกับแมวที่ต้องหนีตาย ทั้งที่เรามีหลายชีวิตนะ แต่ว่ามันจะแลกมาด้วยวิสัยทัศน์ที่ย่ำแย่ลงซึ่ง ใครโทรมาฮัลโหลรับครับ ใครน่ะ สวัสดีครับ ไม่มีใครโอเคผมไม่คุยแล้วกัน กลับมาแล้วพร้อมวิ่งใหม่อันยอดเยี่ยมผมรู้สึกว่ามันแหลกๆนะ วิ่ง วิ่งทำไมหรือนั่นสิผมจะวิ่งทำไมหรือ ปอดแหกนะเราอ่ะเอาอายได้นะครับตรงนี้มาเดี๋ยวผมจะขึ้นเสียงให้นะครับ มีแต่เสียง เฮ้ย จะ โอ้มันเปิดแล้วนะครับกดทีเดียวพอ นี่ไง ดังไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ นางสายเป็นอะไร และแล้วนางสายจะกลายเป็นกระสือ เรียบร้อยครับกลายเป็นกระสือไปแล้วกระสือหนวดปลาหมึก แต่ผมว่ายาวๆนี่มันไม่ใช่ไส้นะมันเป็นหนวดมากกว่าเหมือนปลาหมึกด้วยโอเคเอาวิ่งครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสกิปนะครับ โอเคกลับมาแล้วรออายสักดวงหนึ่งนะครับดวงหนึ่งก็ช่วยชีวิตเราได้จงอย่าได้ดูถูกมัน ยามที่เราจนมุมมันก็ช่วยเราได้ดีเหมือนกับความดีที่เราทำมันจะอยู่ตลอดไปเอ้ยเกี่ยวอะไรด้วยแล้วยังไงความดีก็สำคัญเลยครับ โอ้ยอะไรนะโอม กระสือจงมาโอ้มาจริงๆด้วย เก้าอี้จงต้อนรับฉัน เปิดครับโอเคขอบคุณครับ ดร.บัตร ผมขอถาม ชีวิตที่คุณหัดมีอะไรในห้องบ้างฮะผม อีกแค่ถุงเดียวโอ้พระเจ้าช่วยมันอะไร ผมไม่มีความหวังแล้วเอาลิ้นชักก็ว่างเปล่าอีกครับ แกเคยมีอะไรในห้องแกบ้างครับปลัดฉันถามแกจริงๆโอ้ยชาลีสวัสดีเพื่อน โอเค29ครับยังไม่ถึง30ตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งอยู่บนอะไรครับเนี่ย <coughs> เราไม่อาจจะประเมินความเร็วผีได้ดังนั้นก็จงอย่าได้ลองดีกับมันนะครับ ลองดีปุ๊บเราอาจจะไหววอดชีวิตเรามีค่าเกินจะซ่านะครับ ชาลีใช่ครับ กระสือยังไม่ลงอ่ะ แต่มันก็ไปแป๊บเดียว โอกาสวิ่งเลยนะ ไม่สิไปตรงนั้นได้นี่ทำไมหยุดทำไม อ๋อ โอ้มปลอดภัยแล้วถุงสุดท้ายด้วยนะเฮ้ยโอเคครับเอาวิ่งอีกสกิปนะครับห้องนี้เป็นห้องผ่าตัดใช่ไหม แต่มีเครื่องจักรประหลาดประหลาดหน้าตาตลกตลกอันนี้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้หรอกครับมันคือเครื่องอะไรอ่ะ อยากเก็บเพิ่มค่ะไม่ได้เหรอโอเค นี่คือผม ต้องติดอยู่บนนี้เช่นนั้นหรือผมต้องติดอยู่บนนี้หรือ โอ้ไม่นะอุ้ย โอกาสแบบนี้ก็ อุ้ยโอเคครับเอาวิ่งก่อน ถึงคราแล้วล่ะครับ โว้ย ไม่ ตั้งนานแล้วนะ โอ้ยนี่แหละครับมันแล้วแต่ดวงจริงๆเกมบางเกมเนี่ย โอ้ไม่ครับ เป็นอะไรที่แบบโอ้ย หลายรอบมากครับอันนี้ ผมจะกลับมาอีกทีตอนที่ผมใกล้ผ่านละกันคือตอน30ถุงสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบตื่นเต้นและบรรลัยที่สุด ซึ่งผมก็ได้มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ผมเล่นแบบเร็วๆเลยนะคือเน้นวิ่งอะ รอบนี้เขียวเป็นอะไรแดงโอเคแดงผสมเขียวเหมือนเดิมนะ รีบได้รีบครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับคือผมจะเล่นแบบรีบๆเลยละกัน มาได้มาดีซะจริงเนอะ เห็นแล้วน่ารำคาญแล้วทีนี้แยกกันทำไม เบื่อพวกนี้ซะจริงๆนะคือมันเล่น แต่ก็ไม่หนักเท่ามันมาซ้ำล่ะครับอันนี้หนักมาก คือความอันตรายมันจะอยู่ตรงช่วงเรากดวิ่งเร็วจากศัตรูกากบาทปุ๊บทำต่อมันยังเดินเกมได้ต่อนะครับ ถือเป็นความโชคร้ายเสียจริงๆโชคร้ายนี่จริงๆผมแล้วไม่มีคำจะพูดจริงๆนะไม่มีเลย มาแล้ว มันก็จะมาแบบนี้นะครับมาบ่อยๆเลย พวกเองนี่มาบ่อยมาดีซะจริงๆเนี่ย ไปดีกว่า จงรีบรีบไปเถิดโอ้ไม่มีกระสืออยู่โอเคสวยครับยอดเยี่ยม ผมจะต้องเล่นเร็วๆเลยเอาเร็วที่สุดเลยนะครับคือ speedrun ได้เอาไปเลย มาทั้งคู่อย่างนี้ก็สวยนะครับถ้าผมจะสวน แต่โอกาสเกิดขึ้นมันยากนะสิครับ ยากที่พวกเขาจะอยู่ด้วยกันนะสิ มันก็ต้องทำใจนั่นแหละครับแต่ว่า ว้ายกระสือเหรอนี่ผมไม่เห็นได้ไงล่ะเนี่ยฮะ มีแต่แดงใช่ไหมอย่าหลอกฉันสิ ไม่เอาแล้วนะ เจ้าผีไปแล้วหรือ เก็บสี ผมเราไม่ชอบรายการที่เก็บไม่ได้เนี่ยโอ้ยเอาวิ่งครับสกิปครับ ผมเจอใครผมไม่ได้มองนะเมื่อกี้นี้ อ่ะแก้ตรงนี้ก่อนนะครับแก้ก่อนแก้ก่อนโอเค อ่ะเรียบร้อยได้แล้ว แดงแดงอีกแล้วทำไม มันไม่สงสารกันบ้างหรือมันให้แต่แดงกับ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 แดง จนหน้าจะเป็นน้ำแดงแล้วอ่ะ ผมสวนไปได้นะในตอนนี้แต่ว่าไม่ผมกลัวชาลี ชาลีมันน่าเกลียดน่ากลัวสุดครับเอาเดี๋ยวมันก็อยู่นี่ แถมมันเข้ารูปภาพอีกโอ้ย รอมันเดินคู่ครับมันเดินคู่ปุ๊บ เอา มันไวนะครับคืออย่าไปลองดีกับมันเราวิ่งเราเดินปกติไม่ทันมันอยู่แล้วล่ะ ไปไกลๆเถิดไปไกลๆเถิดเอาไหมตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งขึ้นแบบนี้ ข้าแล้วไม่มีคำจะพูดเสียจริงๆ จงรีบใช้น้ำยาช่วยตัวเอง ช่วยชีวิตตัวเองเถิดอย่าได้กลัวมัน โอ้ยผมสลวยนะเราอะ ใช้แชมพูอะไรครับขอสัมภาษณ์หน่อย โอเครีบไปเลย ชิ่งได้ชิ่งนะครับ16ถุงโอ้ยผมชอบเป็นตรงนี้แหละครับเนี่ย ติดบันไดเนี่ยนี่แหละครับอุปสรรคชีวิตเรา อนาถจริงๆไม่ใช่อนาถเฉยๆนะครับอนาถมากๆด้วย อนาถมากๆมากยิ่งกว่าอะไร รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์ โอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วยนี่มันอะไรหรือเล่า6 3 2 1ไม่ทันครับ เพื่อเป็นการเอาวิ่ง ใครพูดอะ โอเคครับสกิปเอาวิ่งก่อน วิ่งไปเลยดีกว่า อย่าได้ดีรอเวลามันเดิน ผมระวังว่าถุงจะพอด้วยนะ ผมจะข้ามตรงนี้ไปเลยละกันมันคงใช้เวลาสักพักแล้วเนาะ โอเคครับ ก็มานั่งรอดูก่อนหน้าห้องจบแล้วเรามานั่งดูก่อนนะครับ โอเคไปเลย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 ไปเปิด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 แต่ถุงพอไหมไม่พอทำธรรมดาครับ โอ้มันธรรมดาหรือนี่ทำไมเธอฆ่าฉันให้ตายดีกว่าต้องไปชั้นบนอีกแล้วโอ้ยอะไรน้อพี่เอ้ย กรรมอะไรของผมผมต้องมาเจอแต่แบบเนี้ย เอาเจ้าชาลี ไปไกลๆซะได้ก็ดี กระสือมาชาลีไป เดี๋ยว มันไปทั้งคู่แล้วอ้อไม่ใช่ถุง เสียใจจริงๆไม่ใช่ถุง โอ้ยแย่อะไรขนาดนี้หนอชีวิตผม ชีวิตเราถุงสุดท้ายด้วยนะ ถ้าเป็น28 27ถุงเพราะว่านะ แต่นี่สุดท้าย แบบนะ โอกาสทองในการวิ่งสวนได้มาแล้ว โอเคไปตรงนั้นรีบไปซะจะได้รอด รอดแล้วก็อย่าลืม โอ้น้ำยาเขียวอยู่นี่ คงไม่คุ้มละสิโอ้ย ผมนี่ซวยจริงๆนะ ผมคิดว่าผมซวยนะ ดื่มน้ำยาอีกแล้ว ไม่ได้ตั้งใจกดมาเลยแค่เดินชนก็โดน เป็นไงล่ะครับ เยี่ยมจริงๆ โอ้ย แต่กลัวมืดแบบนี้เรามองอะไรไม่เห็นไม่ควรเสี่ยงนะ ไปนั่งตรงเก้าอี้นี้ดีกว่าครับ แล้วก็เอาวิ่งอีกนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาสกิปนะ มันดูเสี่ยงจริงๆ โอ้ โอกาสทองเลยนะเมื่อกี้ทำไมไม่ลง กระสือก็ไปตรงโน้นน่ะ แต่ว่าไม่น่าดีครับ รอมันมาทั้งคู่ดีกว่า รอให้มันไปทั้งคู่นะ แล้วผมก็รีบชิ่ง แล้วก็วิ่งไปตรงทางออกเลย นี่ผมเป็นอะไรล่ะเนี่ย นั่งเก้าอี้นั่งชิวๆไม่ได้เหรอ นี่เหมือนเราเต้นอยู่ในเก้าอี้เลย โฮโฮโฮ jingle bell jingle bell ซันตาคลอส ลุงซานต้าได้ของขวัญครบแล้วแต่ลุงยังไปไม่ได้ผีมันโหด มันจะกัดลุงตาย นั่นแหละครับ ตัวการหลักคือเจ้าชาลีเอ้ย เจ้าชาลีแล้วกระสือเพราะว่า เจ้ากระสือตามมา เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย อะไรนั่น โอ้ชาลี เอาที่เธอสบายใจเลยพวกนายนี่ เอาที่เอ็งสบายใจเลย ไม่ได้เดินแน่ๆ ไอ้กระสือนางกระสือ โอ้กระสือ ชาลีไม่เห็นนะไม่กล้าเสี่ยง โอ้โอกาสทอง โอกาสทอง โอกาสทอง ชาลีกระสืออยู่ด้วยกันงั้นก็วิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่ง ผมผ่านแล้ว ผมผ่านแล้ว โอ้ย ผมผ่านแล้ว จะติดสิ ผมผ่านแล้ว โอ้โหโห Merry Christmas ทุกคน เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสมันเลยคริสต์มาสมาแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงปีใหม่นะครับ เฮ้ย เนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ ไปต่อครับ ผมใช้เวลาไปกี่วินะ ผมใช้เวลาไป8 นาที ยิ่งเล่นยิ่งไว นี่แหละครับ โอ้ <coughs> แล้วลุงซานต้าก็ได้เก็บของขวัญครบแล้วนะครับ โอเคครับ ซึ่งในความรู้สึกผมก็รู้สึกเสียดาย achievement ที่ผมรับไปแล้วเนอะ คือมันยังรู้สึกเสียดายนะ ผมไม่ได้ออกมารับตอนที่ผมเล่นผ่านแบบจริงๆจังๆเนาะ ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่มีปัญหาเลยครับ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนกับผีตัวไหนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม คอมเมนต์บอกด้วยนะแฮ่ เจ้ากะโหลกนี่ไม่แห่ไม่ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่ โฮโฮโฮ เย่